หลังพบชายหนุ่มเปิดประเด็น กล่าวถึงเสียงปริศนาคุ้นหู สอนที่นั่งเงียบฟังชายหนุ่มเล่าจบ เธอมีความเห็นจึงแสดงออกมา บอกว่าเสียงที่ได้ยินตนรู้สึกไม่ต่างจากพบ คุ้นหูเสียเหลือเกิน แต่คิดไม่ออกว่าเป็นใคร หลังจากมี2 ใน 5พวกคณะเดินทาง ยืนยันเป็นเสียงเดียวกัน ว่าเสียงนี้นั้นคุ้นหูยิ่งนัก เริ่มทำให้คนที่เหลือคิดตาม แต่ทว่าคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก จนตะวันจะตกดิน รอบกายค่อยๆมืด ทำให้พี่ใหญ่ บ่นถึงยามวิกาลมันชวนให้ขนลุก และดูอันตรายอยู่เสมอณแดนแห่งนี้ ไม่สามารถไว้ใจอะไรได้ ลุงคมจึงนัดแนะ แบ่งกะกันเฝ้ายามหากว่ามีอะไรเกิดขึ้นจะได้รู้ตัวได้ทันกะจึงถูกแบ่งเป็น2ช่วงคือก่อนเที่ยงคืนและหลังเที่ยงคืนจนเช้าตรู่ หน้าที่นี้มีพบกับสอนอาสาเป็นกะแรก ส่วนชายวัยกลางคน2คน รับหน้าที่ในกะที่2ที่เหลือเป็นพี่ใหญ่ ผู้มีอาการบาดเจ็บอยู่ ไม่มีหน้าที่เป็นยามพักพวกต้องการให้เขานั้นพักผ่อน แม้ว่าชายคนนี้อยากร่วมวงไม่อยากให้ตนนั้นเป็นภาระ แต่ลุงคมยืนยันเสียงแข็งพี่ใหญ่ควรจะพักผ่อนไม่เช่นนั้น เขาก็จะเป็นภาระในภายภาคหน้าหากแผลไม่หายดี ทำให้พี่ใหญ่ยอม แม้จะไม่เต็มใจเท่าไหร่นัก กระทั่งหัวถึงแขนที่พับทำเป็นหมอนเสียงกรนดังขึ้นทันทีขัดกับอุดมคติยิ่ง ทั้งสี่เห็นก็หัวเราะพอให้ได้ยิ้มคลายบรรยากาศตึงเครียดมาทั้งวันได้ ลุงคมกับลุงสาหันมองไปรอบๆเพื่อตรวจตาให้แน่ใจอีกครั้ง พบว่ายังมีเสียงนกแมลงน้อยใหญ่ ต่างร้องเจื้อยแจ้วกันอย่างไม่ขาด อีกทั้งลมเบาๆค่อยๆพัดกระทบกายโกรกดับความร้อน ปฏิกิริยาปักมีดหมอก็ไม่มีทุกอย่างดูปกติ เปรียบเหมือนกับมาตั้งแคมป์ก็ว่าได้ จึงทำให้ลุงคมกับลุงสาวางใจ ก่อนทั้งคู่ล้มตัวลงนอน ลุงคมกำชับกับพบ หากเกิดอะไรขึ้นไม่ชอบมาพากล ปลุกตนขึ้นโดยไว ชายหนุ่มรับปาก หลังจากทั้งสองพลอยหลับปล่อยให้หนุ่มสาวสองคน นั่งจับเจ้าเป็นยามระแวดระวังภัยในยามราตรี พบเห็นว่าบรรยากาศนั้นเงียบเหงา จึงชวนสอนคุยถามสารทุกข์สุขดิบและจิตใจอันบอบช้ำ ว่ารู้สึกดีขึ้นหรือยัง หญิงสาวผู้โดนถามขอตกตาก้มมองต่ำเป็นให้พบรีบขอโทษแต่สอนเธอบอกว่าพบนั้นไม่ผิด ชายหนุ่มแค่เป็นห่วงตนเฉยๆ ขอบคุณจริงๆในเรื่องนี้แต่สอนก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นมาบ้างแล้ว แม้จะไม่มากก็ตาม พบจึงบอกกับหญิงสาวว่า มันเป็นสิ่งที่ต้องทำอย่าได้คิดมากเลย ถ้าพบเป็นสอนพบก็ทำเหมือนกัน และถ้าพบอยู่ในตรงนั้นแล้วก็พบจะจัดการพวกมันให้หมด ใครก็ตามที่ทำร้ายสอนพบไม่ปล่อยมันเอาไว้แน่ ชายหนุ่มกล่าวด้วยน้ำเสียงละมุนสายตาของหญิงสาวที่จ้องมองพบชายหนุ่มผู้ให้กำลังใจ มันเป็นสายตาซาบซึ้งถึงกับน้ำตาเอ่อทั้งคู่เงียบภายใต้บรรยากาศอันเป็นใจ ใบหน้าของทั้งสองค่อยๆเคลื่อนคล้อยเข้าหากันอย่างช้าๆเป็นจังหวะเดียวกันที่ลุงสายังไม่หลับหลีตาแอบมองพอดีทำให้ลุงคมที่แกล้งหลับใช้เท้าเตะหน้าแข้งของลุงสาเบาๆ ทำให้ลุงสาแกล้งหลับต่อ ส่วนพบกับสอนที่ริมฝีปากใกล้จะสัมผัส จู่ๆสอนเธอก็ชักหน้ากลับ ด้วยใบหน้าเขินอายแดงกร่ำและพูดกับพบว่า ดูนั่นสิพบ ชายหนุ่มมองตามสายตาของสอนเห็นหิ่งห้อยส่องแสงระยิบระยับบินไปมารอบๆศาลา มันค่อยๆเพิ่มจำนวนขึ้นทุกครั้งเมื่อเวลาผ่านไป จนตอนนี้เต็มพื้นที่ส่องสว่างเป็นดวงไฟเล็กๆประดับประดาป่าที่คิดว่าเป็นสถานที่อันตราย กลายเป็นว่าสวนแดนสวรรค์ภาพของดวงไฟหิ่งห้อยสะท้อนเข้าไปในดวงตาทั้งคู่ที่กำลังเบิกโต ปากอ้าหวอด้วยความพลึงเพลิด ในจังหวะที่หิ่งห้อยกำลังสร้างบรรยากาศให้ทั้งคู่ สอนค่อยๆเลื่อนมือมากุมมือของภพ กล่าวขอบคุณอย่างเบาเสียง ทั้งคู่หันมายิ้มให้กันและกัน จากนั้นหันมองหิ่งห้อยต่อ เช่นเดียวกับลุงสาและลุงคมที่แกล้งทำเป็นหลับนอนอมยิ้มให้กันและกัน หลังได้เห็นหนุ่มสาวสองคน และท่าจะมีใจ จนกระทั่งเวลาประมาณเที่ยงคืนกะที่สองของทั้งคู่ก็เริ่มขึ้น หลังสลับสับเปลี่ยนกันเสร็จแล้ว ลุงคมก็พูดขึ้น ป่านี้มันอย่างไรกันแน่สงบเงียบจนน่ากลัว ทำให้ลุงสาบอกกับลุงคมว่า อย่ากังวลไปให้มาก ในเมื่อป่าสงบมันก็ดีอยู่แล้วอย่าไปสงสัยอะไรปล่อยวางเสียบ้าง ว่าแต่ทำไมตนช่างอาภัพไม่มีหญิงสาวในดวงใจเข้าคู่มานั่งเฝ้ายามเหมือนกับพบบ้าง ลุงคมสวนกลับ อายุปูนนี้แล้วเก็บแรงเอาไว้ตดเถิด ลุงสาหันมายิ้มก่อนตอบกลับลุงคมว่า แม้ไม่มีหญิงสาวใดเคียงข้างแต่หากลุงคมอยากจะกุมมือของตนแบบไอ้ภพบ้างละก็ตนนั้นไม่ถือถึงบรรยากาศจะไม่ให้ไม่มีหิ่งห้อยแล้วก็ตาม ลุงคมทำหน้าผวายกเท้าจะถีบลุงสาปากด่าสวดกลับไอ้เวรผิดผี ทำให้ลุงสานั้นหัวเราะ บอกตนนั้นแค่เหยาเล่นก่อนหันไปมองพบกับสอน ที่นอนหันหน้าเข้าหากันแกยิ้มและพูดขึ้นมา อย่างน้อยๆมันก็มีคนกำลังสุขใจ ในการเดินทางครั้งนี้ละนะลุงคมตอบกลับนั่นนะสิ ทว่าในจังหวะที่ลุงคมหันมาตอบลุงสา หางตาของลุงคมเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเดินเตะๆอยู่หลังต้นไม้ไม่ไกลเท่าไหร่นัก แกหันควับพร้อมกับบอกสิ่งที่เห็นกับลุงสา ทั้งคู่จ้องเขม็งไปยังร่างนั้น ลักษณะเป็นรูปร่างคนกายผอมแห้งจนหนังติดกระดูกกำลังยืนกวักมืออย่างช้าๆทำให้ลุงสานั้นกับลุงคม คว้าดาบเอามาไว้ในมือก่อนที่ลุงคมเหลือบมองฝักมีดหมอของภพ เห็นว่าไม่มีปฏิกิริยาอะไร จึงบอกกับลุงสาคงไม่เป็นอันตราย อาจจะเป็นวิญญาณเล่ร่อนหาคนไปอยู่ด้วย ทว่าลุงสาก็ท้วงลุงคมขณะกำลังจ้องพี่ใหญ่ บอกพี่ใหญ่นั้นแม้มันหลับก็สัมผัสอาคมได้ดูสีหน้าของมันในตอนนี้ ชายทั้งสองจ้องพี่ใหญ่ตาแทบจะหลุดออกจากเบ้า เนื่องจากพี่ใหญ่หน้ายับนอนกระสับกระส่ายฟันกัดกระทบกันราวกับเจ็บปวด ทำให้ลุงคมกล่าวขึ้นท่าไม่ดีแล้ว สิ้นคำลุงคมไม่ถึงอึดใจ พี่ใหญ่ละเมอพูดขึ้นมากินไม่ไหวแล้วกินไม่ไหวแล้วอิ่มเหลือเกินก่อนจะแน่นิ่งไปสีหน้ากลับมายิ้มแย้มปากหมุบหมิบแจ๊บแจ๊บดูดกลืนน้ำลายที่กำลังหก ชายวัยกลางคนทั้งสองได้เห็น อุทานขึ้นมาพร้อมกันปะโถ ก่อนจะรีบหันไปยังเงาปริศนา ปรากฏว่าในตอนนี้ เงาปริศนารูปร่างผอมแห้งได้หายไปแล้ว แม้ว่าชายทั้งสองพยายามกวาดสายตามองหาเท่าไหร่ก็ไม่เห็นแม้แต่เงา ทั้งคู่ตาค้างเพ่งสมาธิเฝ้ายามรักษาการจนตะวันของวันใหม่ขึ้นใหม่อีกครั้ง พี่ใหญ่ผู้นอนหลับตั้งแต่หัวค่ำตื่นมาเป็นคนแรกเขาบิดขี้เกียจและหาวอดใหญ่ทิ้งท้ายปากพูดขึ้นมาสดชื่นเสียจริง เขากล่าวก่อนสูดลมหายใจลึกเข้าปอดกระทั่งหางตาเหลือบไปเห็นลุงคมกับลุงสาที่ค่อยๆหันมาด้วยดวงตาลึกโบสภาพอิดโรยสยายยิ้มด้วยใบหน้าท่าทางน่ากลัว ทำให้พี่ใหญ่นั้นผงะเล็กน้อยปากค่อยๆอ้าถามเป็นอะไรหรือเปล่าทั้งสองคน เมื่อคืนมีอะไรเกิดขึ้นหรือ ทั้งคู่ส่ายหน้าพร้อมกันและตอบพร้อมกัน ปกติสุขเชียวล่ะ พี่ใหญ่ยิ้มแห้งๆตอบรับคำตอบที่ขัดกับสภาพทั้งสอง กระทั่งพบกับสอนตื่นขึ้น พวกเขามีใบหน้าและรอยยิ้มเปื้อนที่มุมปากกันทั้งคู่ทำให้พี่ใหญ่เห็นและแซวว่าเมื่อคืนนั้นต้องฝันดีแน่ๆดูมีความสุขกันเชียว ทั้งคู่หัวเราะกลบเกลื่อนในจังหวะนี้เองลุงสาก็แซวขึ้น แง่ล่ะก็ต้องมีความสุขสิ จากนั้นทั้งหมดก็เก็บข้าวเก็บของออกเดินทางกันอีกครั้ง แม้ว่าจะไม่รู้จุดหมายปลายทางนั่นคือหมู่บ้านที่หายสาบสูญ ทั้งหมดเดินฝ่าป่าเถาวัลย์อันระโยงระยางวกไปวนมาโดยไม่รู้จุดหมาย โดยลุงคมกับลุงสาเดินโซซัดโซเซ มันผิดสังเกตพบจึงถามทั้งคู่ตอนหัวค่ำไม่ได้นอนหรือ ลุงสาหลุดปากตอบ ก็ไม่ได้นอนนะสิ มัวแต่แอบ ด้วยที่แกติดอ่างพูดจาติดติดขัดขัด มันพอหน่วงเวลาให้ลุงคมกระทุ้งท้องสหายคนสนิท ก่อนจะออกหน้าตอบแทน มันเกิดเรื่องขึ้นเล็กน้อยตอนพวกตนกำลังเฝ้ายาม มีเงาประหลาดประหลาดมากวักมือเหมือนกับจะให้ไปอยู่ด้วย คิดว่าน่าจะเป็นสัมภเวสีเร่ร่อน ชายหนุ่มถามทันที มันได้ทำอะไรหรือไม่ ลุงคมนั้นส่ายหน้าตอบว่ามันไม่อันตรายแค่กวักมือและหายไป จนกระทั่งเดินเท้ามาได้ถึงเที่ยงวันตะวันก็ตรงหัวไม่มีวี่แววเห็นหมู่บ้านหายสาบสูญหรือแม้แต่เงาสิ่งปลูกสร้างสักชิ้น ทำให้ลุงคมบอกให้ทุกคนนั้นพักก่อน และขอให้ลุงสาไปกับตน เพื่อจะไปหาอาหารและน้ำมาประทังชีวิต ในจังหวะนี้เองพี่ใหญ่ร้องเรียกทุกคนก่อนที่ทุกคนนั้นจะทำอะไร พี่ใหญ่ผู้แกะห่อผ้าที่แบกมาจากเรือนพญานรสิงห์ บอกว่าในนี้มีทั้งห่อข้าวและน้ำดื่มอย่างครบครันทำให้ลุงคมกล่าวชมเชย ว่าพี่ใหญ่นั้นเป็นคนรัดกุม เตรียมพร้อมได้ดียิ่งนัก ทำให้พี่ใหญ่บอกกับลุงคมไปว่า ตนไม่ได้เป็นคนเตรียมพร้อมของพวกนี้ จะเอาแรงที่ไหนไปเตรียม ในเมื่อนอนสมเจ็บแผลอยู่ในเรือนพัก ลุงสาวรีบถามเช่นนั้นฝีมือใคร พี่ใหญ่คิดใคร่ครวญนึกย้อนเหตุการณ์ ก่อนตอบคงจะเป็นฝีมือของผีเสื้อสมุทรแกช่วยตนเก็บข้าวของและพาหนี ทุกคนกล่าวออกมาพร้อมกัน แกเป็นคนดียิ่งนัก ว่าแต่ตอนนี้แกจะเป็นเช่นไรบ้าง กลับมาทางเรือนพญานรสิงห์ ป้าแม่ครัวที่พวกคณะเดินทาง หาได้รู้ชะตากรรมว่าโดนล่ามมัด หลังของแกเต็มไปด้วยบาดแผลอันถูกเฆี่ยนโบยและตากน้ำค้างจนถึงเช้า แกไอกระแอมด้วยท่าทางหมดเรี่ยวหมดแรง บ่าวคนอื่นๆสงสารแกจับจิต ด้วยที่รู้ว่าแกเป็นคนจิตใจดี แม้ภายนอกจะดุอยากเอาข้าวเอาน้ำมาให้หรือหยูกยามาทาแต่ด้วยที่เป็นนักโทษของเจ้าตระกูลโทมัส จึงไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ขณะป้าแม่ครัวกำลังหายใจรวยรินคิดไตร่ตรองถึงความผิดบาปภายในใจ อันไม่ได้ช่วยลูกสาวสหายคนสนิท จนเธอนั้นโดนตัดหัวแกยอมรับในบาปนี้ คิดว่าคงเป็นชะตากรรมสมควรแก่การโดนลงโทษแล้ว ขณะกำลังคิดตีตาบาปตัวเองในหัวจู่ๆก็มีเสียงหนึ่งถามขึ้น ตายหรือยัง ป้าแม่ครัวค่อยๆหันไปมองเจ้าของเสียงจิกกัดที่ว่า ปรากฏเป็นเล็กยืนจ้องมองต่ำมาที่แก ทำให้ป้าแม่ครัวหัวเราะเบาๆตามแรงที่ยังเหลือตอบกลับส่วนเล็กว่า ถึงคราออกโรงรอเวลาซ้ำเติมอยู่ที่ท่า ตนนั้นไม่อยากจะเห็นเล็ก ช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตหรอก ไปไกลๆเสีย เล็กหัวเราะในลำคอ ก่อนตอบสวนป้าแม่ครัว ปากยังกล้าดูเหมือนว่ายังไม่ตายเอานี่ไปกินซะ หญิงสาวกล่าวพร้อมกับวางกะลาที่ถือมาเบื้องหน้าของป้าแม่ครัว ทางหญิงวัยกลางคนชะโงกมอง เห็นว่าในกะลามีแค่ข้าวเปล่ากับน้ำใส่จนเกือบเต็มทำให้แกถามว่านี่เรียกว่าอาหารหรือ เล็กก็สวนกลับทันที ทำอย่างไรได้ ในเมื่อไอ้คนทำมันถูกใส่ตรวนมีข้าวแค่นี้แหละ หากไม่กินก็เททิ้งเสีย ป้าแม่ครัวแกอมยิ้มในใจคิดว่าเธอมองเล็กผิดไปเล็กน้อย ก่อนถามกับเล็ก จะกินอย่างไร ในเมื่อมือนั้นถูกมัดอยู่เช่นนี้ เล็กถอนหายใจบ่นว่าเรื่องมากเสียจริง แต่เธอก็จับกะลาค่อยๆจ่อไปที่ปากของป้าแม่ครัวแกดื่มกินข้าวต้มด้วยความกระหายหิว ขณะกินไปได้ครึ่งกะลาก็มีสมุนเจ้าตระกูลโทมัส รีบเข้ามากระชากแขนของเล็ก จนทำให้กะลานั้นหลุดจากมือข้าวต้มหกเต็มพื้นเรี่ยราด ชายฉกรรจ์คนนี้ถามกับเล็กทันทีคิดจะทำอะไร เล็กสะบัดมือของมันออกจากแขนของตนก่อนจะตบหน้าของมันอย่างแรงปากด่าอย่าเอามือสกปรกมาแตะตัวกู ทำให้ชายฉกรรจ์โกรธที่โดนตบท่ามกลางสายตาบ่าว มันง้างมือจะตบเล็กกลับทันใดนั้นชายทหารเรือนพญานรสิงห์ก็รีบเข้ามาห้ามปรามเอาไว้ ถามคิดจะทำอะไร ทางคนของเจ้าตระกูลโทมัส ก็บอกเล็กนั้นเอาอาหารให้กับนักโทษมันขัดต่อคำสั่งของเจ้าตระกูล นักโทษผู้นี้เป็นของท่านเจ้าตระกูล ทำให้เล็กสวนกลับทันทีละเมอเพ้ออะไร นี่มันคนของเรือนพญานรสิงห์ อีกอย่างตนก็ไม่อยากให้ใครมาตายเพิ่มในเรือนหลังนี้ด้วยหญิงสาวกล่าวจบสะบัดหน้าเดินหนีไปในทันทีโดยมีคำพูดเบาๆจากป้าแม่ครัวกล่าวขอบใจเล็ก ทางหญิงสาวไม่สนใจ เดินหายขึ้นไปบนเรือนปล่อยให้ชายฉกรรจ์ทั้งสองคนเขม็งจะวางมวยใส่กัน คนของพญานรสิงห์กำลังจะเดินกลับ แต่ทว่าคนของตระกูลโทมัส กลับพูดเสียดสีพวกทาสเรือนหลังนี้ไม่รู้จักเคารพกฎเกณฑ์กันเสียจริง ทำให้คนของพญานรสิงห์หันกลับมาถามย้ำว่าพูดสิ่งใดให้พูดใหม่อีกครั้ง คนของเจ้าตระกูลโทมัสก็พูดย้ำคำเดิมแต่ไม่ทันได้สิ้นประโยคก็โดนหมัดตรงอุดไปที่ปากเสียก่อน มันผู้ไม่ยอมก็สวนกลับทันทีแต่สู้คนจากเรือนพญานรสิงห์ไม่ได้ทำให้มันรีบหนีไปฟ้องนายปล่อยให้ชายทหารจากเรือนพญานรสิงห์บ่นพึมพำในสภาพโดนอัดเล็กน้อยว่า หญิงม้าดีดกะโหลกผู้นั้น ยังฝีมือดีกว่ามาก ใช่แล้ว คนที่ชายคนนี้กล่าวถึง เธอก็คือสอน เอาล่ะครับ แนวเรือนพญานรสิงห์ก็วุ่นวาย ทางพวกคณะเดินทางก็หลงทาง เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อ โปรดติดตามในตอนหน้า พรานป่าผจญภัย หากท่านผู้ชมชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมเสมอ ไม่เชื่อ อย่าลบหลู่